อัปเดตความน่ารักของน้องมาริน DNA นี้ชัดเลย ลูกแม่มิว นิษฐา ยิ่งโตยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวันเลยล่ะค่ะสำหรับน้องมาริน ลูกสาวของนางเอกดัง มิว นิษฐาและสามีไฮโซเซนต์ ธราภุช เรียกว่าความน่ารักเนี่ยตกพี่ๆแฟนคลับซะอยู่หมัดไปเลยล่ะค่ะ ซึ่งตั้งแต่ลืมตาดูโลกใครๆก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าน้องถอดแบบหน้าคุณพ่อมาเป๊ะๆยิ่งกว่าฝาแฝด แต่พี่ๆแฟนคลับที่ติดตามก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าถึงหน้าจะเหมือนพ่อ แต่หนูได้รอยยิ้มสวยๆของคุณแม่มาเต็มๆ เรียกได้ว่ามารินยิ้มทีเนี่ยอดนึกถึงหน้าแม่มิวไม่ได้เลยล่ะค่ะ เรียกว่าหน้าแม่เป๊ะเชียว ได้ส่วนดีของทางคุณพ่อและคุณแม่มาขนาดนี้ โตเป็นสาวเมื่อไหร่ แววนางเอกจับตามรอยแม่มิวแน่นอนฟันธงเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ